เขาจะไม่ เอาง่ายๆนะครับท่านดูผมนะถามผมนะห้องน้ำตรงไหนห้องน้ำด้านนี้ กับผมทำหน้าเหมือนเดิมเลยนะด้านนี้ ท่านชอบยังไงมากกว่ากันเอานี้ดีกว่าครับใช้ความรู้สึกนะครับเพราะว่าบริการมันต้องด้วยใจใช่ไหมครับท่านต้องสัมผัสด้วยความรู้สึก ลองดูก็ได้ครับกับที่บ้านทำเธอห้องน้ำอยู่นี่ ซักผ้ากับซักผ้าสิครับ <laughs> ลองดูนะครับ นี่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 อาจารย์บอกว่าซักผ้า กับซักผ้า มันเป็นภาษากาย ที่ให้ความรู้สึกสั่ง ชี้นิ้วอะ ถ้าควรจะเป็นรับบริการอันนี้ต้องเก็บเลยครับแล้วก็ดึงสี่นิ้วขึ้นมาใหม่แล้วกางนี้เขาเรียกว่าผายมืออย่างเดียวเลยครับทุกอย่าง ทีนี้นิดนึงครับเรื่องเอกสาร เวลาเซ็นนะครับจะเสนอท่านกรรมการซึ่งผู้ช่วยกรรมการผู้ใหญ่เลยท่านใดก็แล้วแต่ เล็กๆนะครับถ้าใหญ่ๆให้อ่านอ่านหันด้านที่อ่านแล้วลักษณะมืออย่างนี้ครับเรียงจากซ้ายไปขวาหรือทางนี้ซ้ายขวาปั๊บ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  ให้ท่านเซ็นปากกาชี้ครับไม่มีฮะชี้เพื่อนร่วมงานก็เหมือนกันขอโทษนะครับขออนุญาตสาธิตนึงเออ ที่เซ็นตรงนี้กับเซ็นด้านนี้ครับ ดูท่าเอาใหม่ทีนะผมจะทำให้เหมือนเดิมเลย เขาลบลบมากนะเซ็นด้านนี้ครับด้านนี้ครับกับเซ็นด้านนี้ครับด้านนี้ครับ อันไหนชอบมากกว่ากันครับ
ดูดีกว่า
ปากกาครับมันชี้จุดได้จะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ถ้าลูกค้าภายในนะถ้าลูกค้าภายนอก ถ้าท่านไปพบเคลียร์เขาลูกค้าสำคัญอาจจะต้องปากกาดูดีหน่อยหนึ่งแพงไม่แพงไม่เกี่ยว แต่ถ้าลูกค้าภายในผมว่าได้หมด แต่ดินสอไม่ดีครับดินสอเพราะท่านก็เซ็นไม่ได้ ต้องเอาของปากกาที่เซ็นได้จริงด้วยนี่คือภาษาบริการอีกอย่างหนึ่งอีกอย่างครับยื่นเอกสารก็เหมือนกัน ยื่นเอกสารให้ ขออนุญาตเอาหนังสือจริงๆครับภาษาก่อนที่จะเข้าไปดูบริการที่ดีระดับโลกจะได้ก้าวข้ามขั้นอันนี้คือแค่ต้อนรับยื่น